คู่ซี้มหากาฬครับ เจ้ากากหมู กับเจ้าโรสโอ้ยโรสไปลุยเลยมาลูก <laughs> ไปรถไปลุยเลยมา คู่ซี้มหากาฬ <laughs> คู่ซี้มหากาฬ นี่คือคู่ซี้มหากาฬเจ้ากากหมูกับเจ้าโรสกากเกลื่อน <laughs> หมากับแมวสองตัวนี้รักกันนะครับ ไม่กัดกันไม่เกลียดกัน เดี๋ยวจะ กากหมูลูก กากหมู กากหมูเอ้ย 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 คอเจ้าเป็นไรลูก คอเจ้าเป็นไร ไม่ให้ดูเหรอคออ่ะ ไหนโอ้เป็นตุ่ม ตุ่มอะไรก็ไม่รู้